โอเค อ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับได้ความรู้มากขึ้นได้ความมั่นใจมากขึ้นเนอะก็อยากอยากจะบอกว่าจริงๆตัวสวัสดิการไทยแคร์นะครับก็จะเป็นเหมือนกับ เครื่องมือหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสามารถขยายเพิ่มสมาชิกศิวิไลให้มากขึ้นเพราะว่าอยากจะบอกว่าเราทำประกันตัวนี้เนี่ยสวัสดิการตัวนี้เนี่ยสำหรับสมาชิกศิวิไลแล้วก็เป็นสวัสดิการที่ได้รับการรับรองจากคปภนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็เป็นไปตามรูปแบบที่ชัดเจนศิวิไลไม่ได้มาประกันเองนะครับ <laughs> ผ่านบริษัทที่เป็นมหาชนแล้วก็เชื่อถือได้มีการควบคุมนะครับฉะนั้นทุกอย่างโปร่งใสทุกคนมั่นใจได้แล้วก็ทุกอย่างก็อยู่บนอยู่บนลายลักษณ์อักษรนะครับฉะนั้นสิ่งที่วันนี้เรามาให้ข้อมูลนะครับก็ก็จะเป็นไปตามนั้นทุกประการนะครับผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยที่เราเคยคุยกันเสมอว่ากลยุทธ์ของศิวิไลนะครับไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซเป็นเรื่องของ สมาชิกนะครับการที่เราเอาสวัสดิการไทยแคร์มาให้สมาชิกเนี่ยเราคาดหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นแรงดึงดูดให้กับทุกๆคนเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกศิวิไลได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาถึงจะได้มีโอกาสร่วมในสวัสดิการนี้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับเป็นเครื่องมือที่จูงใจคนเข้ามาเข้ามาในครอบครัวศิวิไลเขาเองได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เขาได้เชื่อมโยงกันเขาได้ใช้ประโยชน์จากอีคอมเมิร์ซใช้ประโยชน์จาก network ที่เรามีนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสวัสดิการไทยแคร์นี้ด้วยกันฉะนั้นทุกคนเราออกไปแล้วก็เอาสิ่งดีๆไปบอกเพื่อนๆเรานะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ อีกอันนึงสมาชิกศิวิไลปัจจุบันต้องมีกันทุกคนก่อนนะ <laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะขอเสียง